สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับหูฟัง isuper evo buds ANC Edition นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังตัวใหม่ล่าสุดของ iSuper ครับ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นที่สุดของตัวยี่ห้อ iSuper ในตอนนี้เลยเช่นกันครับ เพราะเขามาด้วยคุณสมบัติ ANC นะครับ หรือ Active Noise Cancelling นะครับ ที่จะสามารถป้องกันเสียงรบกวนจากข้างนอกได้นะครับผม และอย่างที่เห็นนะครับ สาเหตุที่ผมเอาหูฟังไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าหูฟังเนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปได้ด้วยนะครับผม อย่างที่เห็นเลยว่านอกจากจะโชว์สถานะได้แล้วนะครับ เรายังปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ ของตัวหูฟังได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่ง EQ ต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับผม หรือการตั้งค่านะครับ ป้องกันเสียงรบกวนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบการป้องกันตัดเสียงรบกวนเลยนะครับผม หรือว่าการเข้าโหมด transparent นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ เพราะว่านอกจากจะทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถปรับเสียงรอบข้างให้ดังขึ้นอีกนะครับ เหมือนเร่ง volume ที่ข้างหูได้เลยนะครับผม รวมถึงโหมด normal นะครับ ถ้าเราปิดตัวนี้เนี่ย ก็จะทำให้สามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เป็น 7 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็คือใช้งานได้นานขึ้น แล้วก็มีคุณสมบัติเหมือนหูฟัง in ear แบบปกตินั่นเองนะครับ แต่ถ้าใช้งาน 2 โหมดนี้ก็จะกินพลังงานเยอะขึ้นหน่อยนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังสามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับ ของหูฟังทั้งสองข้างได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตะครั้งเดียวนะครับ เพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์อะไรก็ตามนะครับ แตะ 2 ครั้ง แตะ 3 ครั้งนะครับ หูฟังตัวนี้มี Gaming Mode ด้วยนะครับ สามารถทำให้เราเล่นเกมได้นะครับ อย่างราบรื่นลด latency จนแทบไม่มีdelay เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหูฟังที่เรียกว่าสุดยอดมากๆ แล้วราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้คือราคาเปิดตัวของเขาเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเยอะมากๆนะครับ ในราคาที่ถูกนะครับผม มีทั้งคุณสมบัติในการตัดเสียงรบกวนนะครับผม มี bluetooth 5.2 นะครับ เชื่อมต่อได้เร็ว เปิดฝาปุ๊บใส่หูปุ๊บติดทันทีนะครับผม มีไมโครโฟน 6 ตัวนะครับ เพื่อตัดเสียงรบกวนจากสิ่งรอบข้าง รวมถึงมี ENC นะครับ ที่ผมจะทดสอบให้ฟังด้วยนะครับ ก็คือการตัดเสียงจากไมโครโฟนนะครับทำให้เวลาเราพูดท่ามกลางที่ที่มันมีเสียงรบกวนนะครับ เช่น นั่งข้างพัดลมให้พัดลมเป่าเลยเนี่ย ตัว ไมโครโฟนเนี่ยมันตัดเสียงรบกวนได้ยังไงนะครับ มี Gaming Mode นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลองกับแอปกลองให้ดูนะครับผม แล้วก็มี IPX5 นะครับ คือกันน้ำกันฝนได้สบายๆนะครับผม หูฟังเนี่ยมี driver 10 นาโนเมตรครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับผม แล้วก็ใช้งานได้ 30 ชั่วโมงนะครับ ด้วยการชาร์จคู่กับตัวตลับนะครับอ้อแล้วที่สำคัญเขามาคู่กับแอป iSuper Play นะครับ แอปตัวนี้เนี่ยจะทำให้หูฟังตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีทั้งบน Android และก็บน iOS นั่นเองครับ ก่อนจะไปเรื่องอื่นนะครับ ขออธิบายเรื่อง ANC และ ENC ก่อนนะครับผม ซึ่ง ANC นะครับ เรารู้กันอยู่แล้วก็คือการตัดเสียงรบกวนหรือ Active Noise Cancellation นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้ก็ต่อเมื่อเราใส่หูฟังทั้งสองข้างนะครับ พอใส่หูฟังทั้งสองข้างปุ๊บเนี่ยด้วยคุณสมบัติของจุกยางที่พอดีกับหูเรานะครับ แล้วก็ไมค์นะครับที่อยู่ข้างนอกเนี่ยทั้งหมดนะครับข้างละ 3 ตัวนะครับผมก็จะทำการตัดเสียงรบกวนนะครับไมค์6ตัวเนี่ยรวมๆกันแล้วตัดเสียงรบกวนรอบๆตัวเรานะครับทำให้เราเนี่ยได้ยินแต่เสียงเพลงอย่างเดียวนะครับ ส่วน ENC เนี่ยครับจะต่างกับ ANC นะครับ ENC คือ Environment Noise Cancellation นะครับ หรือการตัดเสียงรอบๆเรานะครับ จากสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อเข้ามาที่ไมค์นะครับผม อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีมาใช้ในหูฟังใหม่ๆเหมือนกันนะครับผม การตัดแบบ ENC เนี่ยก็คือเวลาที่เราพูดนะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับที่เหมือนกับรับเสียงจากตัวเราเนี่ยหรือว่าเป็น bone conduction นะครับทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยไปถึงผู้ฟังเนี่ยจะเป็นเสียงจากปากของเราเท่านั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเสียงรอบๆเนี่ยจะไม่เข้าไมค์นะครับ จะมีแค่เสียงพูดของเราเท่านั้นที่เข้าไมค์ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยเขามี ENC นะครับ ซึ่ง ENC เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งสองข้างนะครับ ใส่ข้างเดียวก็ได้นะครับ อย่างหูฟังตัวนี้เนี่ยถ้าใส่สองข้าง เขาจะ Active ไมค์ที่ข้างขวานะครับผม แต่ถ้าใส่ไมค์ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ ใส่หูฟังข้างซ้ายข้างเดียว ก็สามารถใช้งาน ENC ตัดเสียงรบกวนได้เช่นกันครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบเรื่อง ENC ให้ฟังด้วยนะครับ ว่าเสียงไมค์ตัวนี้เนี่ย เมื่อเปิดพัดลมใกล้ๆ ขนาดแบบเป่าจอห่างไปไม่ถึง 30 เซนติเมตรเนี่ย มันเป็นยังไงครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยครับที่หูฟังตัวนี้น่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องของราคาครับผม ราคาของเขาเนี่ยครับ เปิดตัวอยู่ที่ 1,290 บาทครับ หูฟังที่ตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ ตัดเสียงรบกวนที่ไมโครโฟนได้ มี Gaming Mode ปรับ EQ ได้ ปรับปุ่มได้แต่ละปุ่มข้างซ้ายข้างขวาแยกกันได้ทั้งหมด 6 แบบนะครับ คือรวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นหูฟังที่เรียกว่าราคาคุ้มมากๆนะครับผมในราคาเท่านี้นะครับ กับคุณสมบัติที่ยาวเป็นหางว่าวเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาให้มาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับผม สิ่งหนึ่งที่อยู่ในกล่องหูฟังตัวนี้นะครับที่ผมชอบมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมีอุปกรณ์ครบอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่มีหูฟังมีที่ชาร์จสายชาร์จอะไรเงี้ยเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือเขามีตัว Quick Start Guide นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานบ่อยๆ เรามักจะลืมนะครับ ก็คือวิธีการเชื่อมต่อนะครับ หรือการรีเซ็ตหูฟังนั่นเองครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ มีแอปให้สแกนเลยนะครับ iSuper Play นะครับ ตัวนี้สำคัญมาก เพราะเราสามารถใช้ได้บน Android และก็ iOS รวมถึง iPad OS ได้ด้วยนั่นเองครับ นอกจากตัว Quick Start Guide แล้วเนี่ยครับ ก็ยังมีคู่มือนะครับ คู่มือที่ให้มาเนี่ย ก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับผม เราสามารถที่จะอ่านได้ง่าย ๆนะครับ เหมือนกับ Quick Start Guide เลย ตรงนี้นะครับ เป็นจุกยางหูฟังให้มาทั้งหมดนะครับ รวมกับที่อยู่บนหูฟังด้วย มีทั้งหมด 3 คู่นะครับ เขาให้มาเป็นซอง ซึ่งในซองนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนหูฟังนะครับ ให้จุกยางเนี่ยครับพอดีกับหูเราเพื่อให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพกับระบบตัดเสียงรบกวนนั่นเอง หรือบางทีนะครับ เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เอาง่ายๆเลย หูฟังตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ทดสอบให้ดู ถ้าเราใส่จุกยางที่ไม่พอดีนะครับ มันอาจจะทำให้หลุดได้นะครับ ถ้ามันเล็กเกินไป หรือถ้าใหญ่เกินไปใส่ไม่เข้าหูเนี่ย เวลาเจอลมแรงๆ หูฟังเนี่ยอาจจะหลุดได้นะครับ ถ้าเราใส่หมวกครึ่งใบ อย่าลืมใช้งานครั้งแรกนะครับ ใส่จุกหูฟังให้พอดีกับรูหูนะครับ อาจจะทดลองเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกจนเจอไซส์พอดีกับรูหูที่ต้องการ
สำหรับการใส่หูฟังตัวนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ เพราะเขามีแกนเนี่ยครับ แกนหลักอยู่แล้วนะครับ เวลาเราใส่คือก็ให้มันตรงกับหู มันก็จะล็อกพอดีกัน เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ แบบนี้ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยครับ เรียบร้อยเลยนะครับ
ในแง่ของการที่เป็นหูฟังที่มีระบบ Active Noise Cancellation นะครับ มันก็ดีในแง่ของการตัดเสียงรบกวนอยู่แล้ว แต่จุดเด่นของหูฟังตัวนี้ครับ ไม่ได้อยู่ที่ ANC อย่างเดียวนะครับ จุดเด่นหูฟังตัวนี้ที่ผมชอบมากๆนะครับ ต้องบอกว่าชอบมากจริงๆนะครับ คือโหมด Transparent ของหูฟังตัวนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่ายังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย เพราะว่า โหมด transparency ของหูฟังอันนี้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มเสียง สิ่งแวดล้อม ขึ้นไปอีกได้นะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะตั้งไว้ที่ 4 นะครับ ค่า default เริ่มต้น คือทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างเนี่ย เหมือนกับเราไม่ใส่หูฟังนั่นเองนะครับผม แต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะได้ยินเสียงรอบข้างชัดขึ้น เช่น เวลาเดินบนถนนแล้วฟังเพลงไปด้วย หรือเวลาขึ้นรถเมล์แล้วฟังเพลงไปด้วย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย แล้วฟังเพลงไปด้วย หรือแม้กระทั่งเอาพูดตรงๆเลยนะว่า เวลาที่เราฟังคนอื่นเขานินทานะครับ เวลาเราเปิดไปที่โหมดเบอร์ 6 เนี่ยครับ พูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามในระยะ 10 เมตรนะครับ รอบๆเราเนี่ย เราแทบจะได้ยินมันเข้ามาในหูหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเบาแค่ไหนก็ตามนะครับ เอาเป็นว่าทำให้เราได้ยินเสียงข้างๆนะครับ แม้กระทั่งเสียงข้างบ้านนะครับผม ในระยะ 10 เมตรเนี่ยรอบๆประมาณ 5 เมตร 10 เมตรนะครับ ได้ยินหมดเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยแม้เราอยู่ในสภาวะที่เงียบสนิทนะครับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงขนาดนี้ แต่ตัวนี้นะครับเหมือนกับเป็นการเพิ่ม volume ให้กับหูนะครับ ซึ่งในแง่ว่าใส่เปล่าๆนะครับ ก็คือได้ยินชัดมาก เดี๋ยวจะมีลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะดังประมาณไหน ส่วน ถ้าเราฟังเพลงไปด้วยเนี่ยครับ เราก็จะได้ยินเหมือนกับมี BGM อะครับ คล้ายๆแบบว่าเราได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมไปด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงไปด้วยแบบชัดๆเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราลองในโหมด transparency นะครับ แล้วเราเร่งเสียงไปเบอร์ 6 นะครับ แล้วอยู่ข้างถนน เสียงที่เราได้ยินจะดังชัดขึ้นมากนะครับ ได้ยินแม้กระทั่งคนที่เดินมาข้างหลังเรานะครับ เดินมาห่างประมาณสัก 5 เมตรเนี่ย เราจะได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาแล้วครับ พูดง่ายๆว่า จะมอเตอร์ไซค์จักรยานหรือว่าคนที่เดินผ่านนะครับ เข้ามาใกล้เราเราจะรู้ตัวหมดเลยครับ ถ้าไม่ได้เปิดเพลง แต่ถ้าเปิดเพลงโอเคครับ การได้ยินเสียงพวกนี้เนี่ยมันจะลดลงเพราะมันมีเพลงเข้ามาด้วย แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับ เราก็ยังได้ยินเสียงรอบข้างชัดเจนมากๆอยู่นั่นเอง กลับมาที่หน้าจอ Setting ของเขานะครับ หน้าจอนี้จะ Active ก็ต่อเมื่อเราเอาหูฟังออกมาแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าเราหูฟังอยู่ในตลับ หน้าจอนี้จะไม่ขึ้นนะครับผม แล้วในนี้เนี่ยครับเราสามารถที่จะตั้งค่าของ EQ หูฟังได้นะครับ ตั้งได้ทั้งหมดหลายแบบเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่มีมาให้นะครับ Pop Bass Rock Soft Classic แล้วก็มีโหมด Customize นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งย่านของ EQ ได้เองนะครับ ตั้งเสร็จไม่พอยังสามารถเซฟได้อีกนะครับ อันนี้สุดยอดมากๆนะครับผม ถ้าเรามี preset ที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถโยกได้อิสระเลย ถัดจากการตั้งค่า EQ นะครับ ในโหมด Noise Reduction นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้นะครับ 3 แบบไอ้ที่ผมบอกว่ามีเสียง White Noise นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในกรณีที่เราอยู่ในที่ห้องนะครับ แล้วก็มีแค่เสียงนก เสียงข้างบ้าน เปิดเพลง เสียงมอเตอร์ไซค์ข้างหอพักอะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะเปิดแค่ indoor ก็พอนะครับ เพราะโหมด indoor เนี่ยก็เพียงพอแล้วที่จะตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมดไหนก็ตามนะครับ ถ้าเราเปิดเพลงผมบอกได้เลยว่าเสียงรอบข้างแทบจะหายหมดนะครับผม เวลาที่เราอยู่ในที่มันเงียบสนิทจริงๆเนี่ยครับ ตัว white noise เนี่ยมันจะน้อยมากๆครับผม ส่วนในโหมด commuting เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับก็คืออยู่ในที่ที่แบบอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย เช่นในร้านอาหาร ในห้างที่คนไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ แต่ว่าในห้างผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเท่าไหร่ เพราะว่าเราอาจจะเดินชนคนได้ แล้วก็ noisy นะครับ noisy อันนี้เวลาที่เราเดินทางนะครับผม เดินทางไปยังที่ต่างๆ แล้วก็มีเสียงรบกวน เช่นรถไฟฟ้านะครับ หรือว่านั่งอยู่บนรถแล้วเราไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนต่างๆนะครับ ให้เราเปิดไปที่ noisy เลย แล้วมันจะตัดเสียงรบกวนต่างๆนะครับ ให้เหลือน้อยมากๆยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าการตัดเสียงรบกวนตัวนี้เนี่ย พูดตรงๆนะครับ หลังจากที่ผมใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ หูฟังตัวนี้ไม่ได้ตัดเสียงได้เงียบสนิทที่สุด แต่เอาเป็นว่า อยู่ในระดับที่พอใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ว่ามันตัดเสียงรบกวนได้ประมาณไหน ซึ่งโหมดต่างๆเนี่ยเราสามารถสลับโดยการแตะที่หูฟังก็ได้นะครับ พอแตะปุ๊บเนี่ยครับ มันจะสลับโหมดนะครับ ค้างไว้ 2 วินาที เห็นไหมครับ แตะปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ แตะปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยนะครับ แตะค้างไว้นะครับ เขาจะสลับโหมดให้ นอกจากปุ่มที่สลับโหมดนะครับ โดยการแตะค้างเนี่ยที่ว่าเป็น Gaming Mode แล้วก็กด 2 วินาทีจะเป็นการเปลี่ยนโหมดป้องกันเสียงรบกวนนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนตั้งค่านะครับของการกดปุ่มหูข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ตรงสวิตช์ของเขาเนี่ยครับที่อยู่บนตรงนี้นะครับ กดไปแล้วได้อะไรบ้างเนี่ยครับ ก็คือสามารถตั้งค่าบนนี้ได้เลย ซึ่งก็ปรับได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้า เลื่อนเพลงถอยหลังนะครับ เรียก voice assistant เพิ่มเสียงลดเสียง Gaming Mode ANC Mode ด้วยการแตะ สัมผัสตามแบบ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้ ไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับ แต่เอาง่ายๆนะครับสำหรับ 2 โหมดนี้ ผมว่ากดค้างไว้ดีกว่า เอา 6 ปุ่มที่เหลือเนี่ยไปตั้งตรงนี้ที่เหลือดีกว่าครับ คราวนี้เนี่ยครับเราก็จะลองไปฟังหูฟังนี้ในสถานการณ์ต่างๆกันครับ เริ่มตั้งแต่เสียงที่ฟังในห้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้าง แล้วก็มีคนประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะลองเปิดตัวตัดเสียงรบกวนให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็จะตัดเสียงรบกวนไปค่อนข้างที่จะเงียบประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าคนน้อยมากๆ คราวนี้เนี่ยครับลองมาตัดเสียงรบกวนในที่ที่อยู่ที่ สี่แยกกันบ้างครับ ผมอยู่ที่สี่แยกตอนนี้เนี่ยรถเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ลองฟังเสียงดูว่าแต่ละโหมดเป็นยังไงครับ
ในการเปิดโหมด off เนี่ยก็จะพูดได้ว่ามัน เสียงได้ค่อนข้างดีนะครับผม
ถัดมาอีกครับ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ครับ การตัดเสียงรบกวนในขณะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้งานเนี่ย สมรรถนะในการได้ยินเราจะลดลงนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนว่ามันตัดเสียงได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดโหมด transparency แล้วเปิดให้ได้ยินชัดสุดเบอร์ 6 เลยนะครับ มันจะได้ยินชัดมากๆนะครับ ชัดขึ้นแม้ว่าเราใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ ครอบหัวอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเท่าที่ลองขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ถ้าเราบิดไปประมาณสัก 45-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่มีปัญหาครับ เราจะไม่รู้สึกว่าหูฟังกระพือออกนะครับ แม้ใส่หมวกครึ่งใบ แต่ถ้าเราเร่งความเร็วนะครับ ไปที่ประมาณ 60 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ แนะนำว่าเราใส่หมวกเต็มใบหรือหมวกครึ่งใบที่มีส่วนปิดหูดีกว่าครับ หูฟังเนี่ยจะได้ไม่โดนลมพัดกระเด็นออกไปครับ แน่นอนว่ามันกันเสียงรบกวนได้ แต่ว่ามันไม่ได้กันหูฟังให้กระเด็นออกไปนะครับ อันสุดท้ายครับ ผมว่าโหดสุดแล้วนะครับ ก็คืออยู่ตรงหน้า เวทีลิเกครับ อันนี้เนี่ยเสียงดังมากๆนะครับ แม้ว่าระบบ ANC จะดีแค่ไหนนะครับ ก็บอกได้เลยว่า เอาไม่อยู่นะครับ ลดเสียงไปแต่โอเคนะครับ มี ANC ก็ดีกว่านะครับ มันจะทำให้เราได้ยินคล้ายๆกับว่า คนเปิดโทรศัพท์มือถือเสียงดัง หรือเปิดวิทยุเสียงดังๆใกล้ๆนะครับ มันจะไม่ได้ยินขนาดแบบว่า เราเอาหูฟังออกนะครับ เราก็ได้ยินนะครับ แม้ทั้งเราปิดโหมดเป็นโหมด off นะครับผม เสียงมันก็ยังตัดได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นหูฟัง in ear นะครับ มันเหมือนกับการอุดหูประมาณหนึ่งอยู่นั่นเอง ถัดจากเรื่องเสียงไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูเรื่องของไมค์นะครับ ซึ่งผมก็จะอัดผ่านตัวไมค์ของหูฟังตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งเวลาถ้าเราใส่หูฟังสองข้างนะครับ หูฟังข้างที่ใช้ไมค์จะเป็นข้างขวานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเกาไมค์ให้ฟังว่ามันดังข้างขวา ส่วนถ้าเราใส่หูฟังข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ แล้วหูฟังข้างขวาอยู่ในตลับ มันจะใช้ไมค์ที่อยู่ที่หูฟังข้างซ้ายครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็จะลองโหมด ENC หรือโหมดตัดเสียงรบกวนให้ฟังเช่นกันครับผมลองไปฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ แล้วคราวนี้จะเป็นการทดสอบนะครับ การอัดเสียงนะครับ ผ่านตัวไมค์ของ isuper evo buds NC นะครับ แล้วผมจะอยู่หน้าพัดลมนะครับ ตอนนี้พัดลมเพิ่งปิดไปนะครับ ตอนนี้คือเสียงจากไมค์แท้ๆ เดี๋ยวผมเกาไมค์ให้ฟัง ได้ยินเสียงไมค์นะครับ อันนี้คือเสียงเกาไมค์เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมเบอร์แรงสุดนะครับ เปิดพัดลมแล้ว นี่คือเสียงที่พูดตรงหน้าพัดลมเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หันหูเข้าพัดลมด้วย เป็นไงบ้างครับ ได้ยินไหม นี่คือเสียงพูดอยู่หน้าพัดลมตรงหน้าผมเลยนะเนี่ยพัดลมอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับผม ให้รู้เลยว่าผมอยู่จากห่างจากพัดลมเนี่ย ไม่เกิน 50 เซนนะครับ คือพัดลมอยู่ตรงกล้องเลย โอเค ได้ยินนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับ ผมกำลังทดสอบเสียงจากหูฟังข้างซ้ายนะครับ ข้างเดียวข้างขวาไม่ได้ใส่ เพราะว่าถ้าใส่สองข้างเนี่ย มันจะ active ไมค์ที่ข้างขวาครับ คราวนี้ผมใส่ข้างซ้ายนะครับ เสียงไมค์ก็จะ active ข้างซ้าย แล้วขณะเดียวกันผมก็จะลองเกาไมค์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นเสียงไมค์จากข้างซ้ายจริงๆนะครับ เสร็จแล้วผมจะเปิดพัดลมเบอร์แรงสุดนะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วอยู่หน้าพัดลมเลยแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงผมพูดไหมอันนี้เป็นเสียงจากหูฟังตัวนี้นะครับ ยังเป็นเสียงตัวนี้อยู่ครับผม แล้วก็เนี่ยเขามีระบบตัดเสียงยังไงบ้าง ลองฟังดูนะครับผม ประมาณนี้เลย พอเสียงมันเริ่มเข้าที่เนี่ย ตัวไมค์นะครับ มันจะเริ่ม active นะครับ เรื่องของ ENC นะครับผม คือตัดเสียงรบกวนการพูดนะครับ อย่างตอนนี้คือผมอยู่ข้างพัดลมนะครับ ห่างไปไม่เกิน 20 เซนนะครับ แทบจะหัวติดพัดลมแล้วเนี่ยครับ เป็นไงบ้าง เสียงที่ได้เนี่ยก็คือเสียงจากไมค์นะครับ ข้างนี้เหมือนเดิมนะครับผม ก็คงเห็นประสิทธิภาพของการตัดเสียงรบกวนของหูฟังตัวนี้แล้วนะครับผม
เปิด Gaming Mode ไว้นะครับ Gaming Mode สามารถเปิดได้ปิดได้ ซึ่งการเปิด Gaming Mode ก็ทำให้มันกินแบตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ถ้าเราต้องการความตรงปากของการดูหนังนะครับ หรือว่าการเล่นเกมที่ออก action ไปแล้วนะครับ ตรงกับที่ได้ยินในหูฟังนะครับผม ก็แนะนำให้เปิด Gaming Mode ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด GarageBand นะครับ แล้วก็ลองเล่นกลองให้ฟัง แล้วเดี๋ยวผมจะเอาหูฟังเนี่ยไปใกล้ๆไมค์นะครับ เอาเสียง bass drum นะครับ กับเสียง floor tom นะครับ ผมจะลองเล่นให้ฟังดู เป็นไงบ้างครับ เสียงมันก็จะไปตามนิ้วหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เสียงทุกอย่างมาตามนิ้วหมดเลยนะครับ ที่เรากดไป ก็คือ Gaming Mode เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหูฟัง isuper evo buds ANC Edition ตัวนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นว่าคุณสมบัติเยอะมากๆ แล้วก็มีทั้งการตัดเสียงรบกวนที่ดีนะครับ ไมค์มี ENC นะครับผม แถมในแอปนะครับ iSuper Play เนี่ยครับ มีโหมดให้เลือกเยอะเต็มไปหมดสามารถตั้งค่าได้เพียบเลยนะครับผม ก็เป็นหูฟังที่คุ้มค่าคุ้มราคาในราคาเปิดตัวที่ 1,290 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากๆ แล้วก็น่าลองมากๆสำหรับหูฟังตัดเสียงรบกวน isuper evo buds ANC Edition ตัวนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย